มาเบิ่งข้าวพี่น้อง พามาเบิ่งข้าว อัปเดตข้าวให้เบิ่ง ข้าวปีนี้มันก็แล้งเนาะ แล้ง ฝนก็บ่ค่อยตก แต่ว่าข้าวก็อยากงาม อยากงามเด้ พุ้นน่ะ ข้าวไฮ่ติดสา ใต้ป่ากล้วย ใต้คูสาทึ่ง อันนี้คือสาใต้พี่น้อง น้ำมันมาแต่ไสวะติ เนี่ย น้ำนี่คือสูบไปเลยเด้พี่น้อง สูบไปจนเกลี้ยงหนองพุ้นเด้ จนขอดจนได้ตึกปลาพุ้นล่ะ บัดนี้จั่งใดจั่งมาหลายอีกคือเก่าแหม มันมาได้จั่งใด เออ ว่าแม่นหมดคักแล้วเด้ตอนนั้นก็ได้ พากันลงมาปล่อยควายเลี้ยงพี่น้อง ปล่อยควายเลี้ยงอยู่หลังภู ธรรมชาติบ้านเฮาสบายสบาย บรรยากาศดีๆ อากาศยามมื้อแลง
มันคือยิ้มอะ
ก็เลยพาพี่น้องลงมาเบิ่งข้าว ข้าวก็งามอยู่ปีนี้ แต่ปีกายนี่ยามส่ำนี้เนาะ หลังจากบุญประดับดินแล้วก็ฝนก็นำมา กะข้าวก็บ่ทันได้งามปานนี้ดอกพี่น้อง ข้าวยังเป็นกล้าอยู่ แต่ว่าปีนี้ถือว่าดี
ข้าวก่ำสิได้ลื่นปีกายอยู่ดอก
เออ ข้าวก่ำก็ไฮ่เก่า ไฮ่
เพราะว่าปีกายมันขี้ร้ายหม่องนี้เนาะ
เออ ปีนี้คันไคอยู่เด้ สมแล้งเนาะ
ปีกายมันขี้ร้ายกว่านี้อยู่
น้ำหนองใต้เด้พี่น้องนี่ น้ำหนองใต้ก็ว่าสูบว่ามันเกลี้ยงคอนลอนแล้ว ที่แรกก็ได้ บัดนี้มันเป็นน้ำมันออกไหม เขาเอิ้นน้ำซึมบ่ น้ำซึม เออ แต่สูบตอนนั้นก็สูบออกว่ามันเกลี้ยงคอนลอน บัดนี้จั่งใดจั่งมาหลายคือเก่า คันแม่นสูบออกเกลี้ยงคอนลอนนี่มันก็มาคือเก่า ฮอดยามมันก็มา มันซึมหานั่นหานี่ มันก็มาเต็มเคิ่งหนองคือเก่า บ่เต็มหนองก็เคิ่งหนอง มันก็สิซึมไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ
ระดับน้ำใต้ดินอยู่ไสก็อยู่เพียงหั่นล่ะ
เต้ ปล่อยควายเลี้ยง ควายน้อย ควายน้อย อันผู้เบิ่งก็สิว่า เอาควายตัวใหญ่ๆ ตัวแม่มันไปไสก็สิว่าเนาะ อันนี้ตาเดชลาวขายแม่มัน เพราะว่า
ตัวเดียวมันบ่นอนน้ำ
เพราะว่าแม่มันนั่น มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นไข้ดู ป่วยดูแหม ตัวแม่แหม ยายยนต์ก็เลยเอาออก เอาออกแล้วก็เลยเหลือลูกมันนี่ บักกล้าตาน้อยๆ ตะกี้แหละพี่น้อง ตัวน้อยๆ ตะกี้ เดี๋ยวนี้ใหญ่คักแล้ว เป็นบ่าว เป็นบ่าวอันซีดแล้วค่ะ
ปี 6 เดือนน่ะ
ปี 6 เดือนพะนะ ตัวใหญ่อยู่เด้ ได้ปี 6 เดือนว่าซั่นตาเดชว่า บัดนี้ก็เลยเอาแม่มันออก ก็เลยหาควายน้อยมาใส่ ควายน้อย ควายแม่นางน้อย ตัวแม่นางน้อยนี่ก็สิประมาณ 8 เดือนนี่ล่ะ คือ 8-9 เดือนนี่ล่ะ แต่ว่าตัวนี้ปี 6 เดือน มันก็สิได้เอามาเลี้ยงนั่น มันบ่นอนน้ำ บ่จะขายแม่มันหรอก มันบ่ยอมลงนอนน้ำเลย ตาเดชลาวก็เลยเอาหมู่มาใส่ หาควายน้อยมาใส่กันนะว่าซั่น ซุมื้อนอนบ่อยากขึ้น เพิ่นมีหมู่อะ ควายเดี๋ยวนี้ก็แพงคือสิตายนี่ ต่อยก็บ่ได้ ส่ำนี้ก็ 20,000 กว่าพุ้นเด้พี่น้องนี่ น้อยๆ นี่ แม่นางน้อยนี่ สิเลี้ยงซ่ากันไปนี่ล่ะ ไปมีหมู่ ว่าสิแอบก็ทันได้แอบ มื้อใดบ่เพิ่นสิแอบ ไถก็ซื้อมาแล้ว แอก แอกน้อย แอกใหญ่ ข้าวก็มีเรียบร้อย แต่ว่าหังเอาพุ้นละ รอมื้อใดพุ้นละ ช่วงนี้ก็มีพายุเข้า มีพายุเข้า แต่ว่าหังเข้าทางพุ้นละ ทางอื่นพุ้นละ ทางบ้านแม่ยนนี่ แต่ว่าพายุเข้าก็บ่แม่นดอก คือจั่งใดดอก บ่แฮง มีแต่รินแหม ตกซุมื้อละหังริน บ่แม่นตกแหม รินแซะ แซะ แซะ แล้วก็เซา แล้วเติบก็รินแซะ แซะมาอีก หังบ่แม่นตกแฮงว่าเนาะ มีแต่ฟ้าละดำปืดปื้อมา แต่ว่าหังบ่ตก ตกยากปีนี้ สมว่าแล้ง ข้าวก็งามอยู่เนาะ ข้าวไฮ่นี่ก็ถือว่ามันเป็นข้าวแล้วนี่ ปีกายเดือนนี้ เดือนสิงหา กลางๆ เดือนสิงหานี่มันเป็นกล้าอยู่เดิ ข้าวปีกาย ปีกายนี่มันแล้งคัก ปีนี้เดือนสิงหาช่วงวันที่ 20 นี่ก็ถือว่าข้าวดีอยู่ ข้าวงามอยู่ พุ้น ทางพุ้นก็แหล่รวยๆ อยู่พุ้น พุ้น ยืนเลี้ยงควายอยู่เลาะคูสาน่ะพี่น้อง อโปเล่นดินคักแท้
ก็แม่บอกว่าตามภาษาแม่
<laughs> ตามภาษาก็จะเล่นดินไหมล่ะ
แม่บอกว่าตาม
เอ้า ปั้นนี่หยัง <laughs> ปั้นควายแต่
ปั้นเต่า
ปั้นเต่า
เต่ามันเอาขาเข้าไปนี่ ขาเข้าไปนี่
ไข ปั้นเต่าแบบใด หวัดดีจ้าพี่น้องกันเร็ว
แม่หัวครับ
เร็ว หวัดดีจ้าก่อน ได้ยินบ่
หวัดดีจ้า อีแม่จ๋า หวัดดีจ้าแม่ยวน
หวัดดีจ้าแม่ยวน
นี่เต่า เต่าอะปู
บรรยากาศดียามแลงเด้อเนี่ย ตอนนี้ก็เวลา
เต่า แม่เต่า
4 โมงกว่า
เต่า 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 เต่า
หญ้าหลายไฮ่แถวนี้ บ่มาตัดนะเว้ย บ่เอา
ตัดกินอยู่นี่นะ ข้างคูมันหญ้าแก่
ข้างคูนี่หญ้ามันแก่ มันก็ ตัด หาเดี๋ยวหนูลง
แม่นแต่ว่าตัดแล้วก็สิหอบไว้นี่ ยามควายลงมาก็
คันมันหกหลายหนูก็ลง คันบ่แม่นหนูก็นกตูมมาเฮ็ดฮังใส่ เลี้ยงควายจังซี้พี่น้อง
เฮ็ดกว้างไว้
เล็มหญ้าดีๆ ควายก็ได้ ควายน้อยตัวนี้เล็มหญ้าดีนี่ ควายตัวเอามาใหม่นี่
เล็มดีทั้งสอง
โตอ้ายมันน่ะบักกานั่น กินแต่ผักบุ้งวะ มักผักบุ้ง แต่ผู้น้องนี่ไคอยู่นี่ กินหญ้าอยู่ ตัวนั้นเล็มแต่ผักบุ้ง อีนี่ชื่อว่ากระแต กระแตชื่อมัน เล็มหญ้าดีๆ เอามาใหม่ๆ ผู้น้อยๆ ผู้ถืกหญ้าแล้ว กำลังสิมีโพนขึ้น
ถืกหญ้า ควายนี่ มันมีหญ้ามีน้ำแม่นละ มันน้ำ น้ำท่วมเล็บนี่
น้ำท่วมเล็บมันก็อ้วนคือว่าล่ะ แอบทั้งสองตัวเลยค่ะ แม่นแอบเนาะ หัดแอบทั้งสองตัวมันพอแอบ คันมันไถเป็นมันก็ได้ราคาดี เพิ่มราคาขึ้นมาอีก อากาศดีพี่น้อง เย็นช่วยๆ
ใครอยากมาเบิ่งเต่าจ้า
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะพี่น้อง มาอัปเดตเบิ่งข้าว พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวซิดอก
สิไถอีก
กล้วยฟางเทิงก็งาม
เดี๋ยวเพื่อเดียว นั่นไปล้างให้ไหมลูก
ปูนปลากล้วยคัก สิได้หาต้นบักหุ่งมาปลูกอยู่ มื้อนั้นก็เอาบักเขียบมา 20 ต้น บักหลาซื้อมาให้ 20 ต้นก็มาปลูกเต็มคูนี่แหละ เต็มคูเทิง ถากหญ้าเรียบร้อย แล้วก็เอาฝุ่นใส่ต้นละคุ แล้วก็พอดีฝนมาพอดี จักหน้อยนี่กินบ่หวาดบ่ไหวพุ้นละพี่น้องกล้วย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า